กับครูยุ้ยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยนะคะ มาอยู่ที่ดูไบนะคะ เรียนทำงานเที่ยวนะคะนึกถึงครูยุ้ย Study Plus นะคะ ตอนนี้นะคะครูยุ้ยก็มาที่ทะเลทรายนะคะ มาทำกิจกรรมขับรถ เอ ที วี ค่ะนะคะครูยุ้ยก็ขับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแบบสนุกมากๆเลย ก็ค่าขับเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะ ต่อประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะ ก็ถามว่าราคาคล้ายๆกับ อืมไป ขี่เจ็ตสกีบ้านเรานักท่องเที่ยวมันก็ประมาณนี้นะคะ ดูข้างหลังถ้าเกิดดูวิวนะ เขามีไฟด้วย นี่เลย ครูยุ้ยก็ ขับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ลักษณะที่แบบ ครูยุ้ยให้ดูนะ เขาจะมีแบบ ถ่ายรูป นะ ประมาณว่าเหมือนอะไรดี เหมือนบ้านเรานะ แบบ เขาก็แบบจะมีรูปให้ใช่ไหมแบบประมาณว่า นี่เลยนะ ครูยุ้ยก็ <laughs> เรียบร้อยค่ะไปแล้วเขาจะมีแบบรูปอย่างเงี้ยก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะ ครูยุ้ยต่อเขาก็จะได้แบบรูปถ่ายประมาณนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะที่แบบครูยุ้ยแบบซื้อผ้าพันหัวด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซาฟารีกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปขี่อูฐนะ ก็แบบเขาจะมีผ้าผ้าพันอย่างนี้ ปิดหน้าแบบกันฝุ่น จากทรายใช่ไหมก็สามารถที่จะเป็น culture ของที่นี่น่ารักทีเดียวครูยุ้ยแบบซื้อผ้าโพกหัวแบบนี้นะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันนะจ๊ะเรียนทำงานเที่ยวดูไบต้องนึกถึงครูยุ้ย Study Plus เขาจะมา บอกครูยุ้ยเนี่ยให้ถ่ายรูปกับนกครูยุ้ยกลัวนก <laughs> ครูยุ้ยไม่ถ่าย ครูยุ้ยดูนก โอเค bye bye แล้วกลับมาเจอครูยุ้ยนะคะ เรียนทำงานเที่ยวดูไบกับครูยุ้ย Study Plus จ้ะบ๊ายบาย